การเลือกตั้งบอร์ดการบินไทยชุดใหม่ การเปิดโอกาสให้กับ 16 คนชิงเก้าอี้ การเลือกตั้งบอร์ดการบินไทยชุดใหม่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดในปัจจุบัน ซึ่งมีการเสนอรายชื่อบอร์ดใหม่ ในการประชุมบอร์ดการบินไทยที่จะถูกจัดขึ้นในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 ทำให้เกิดความสนใจและความตื่นเต้นให้กับผู้คนมากมาย ในการเลือกตั้งนี้มีการเสนอรายชื่อมากถึง 16 คนเพื่อเป็นผู้เข้าร่วมบอร์ดการบินไทยชุดใหม่ ซึ่งจะต้องมีการคัดเลือกให้เหลือเพียง 8 คนเท่านั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากและต้องมีการพิจารณาคุณสมบัติและประวัติของแต่ละคนอย่างละเอียด แต่ที่นี้มีเรื่องที่เป็นเรื่องของความเป็นมาของบอร์ดการบินไทยชุดใหม่ ซึ่งมีการเพิ่มจำนวนบอร์ดจาก 11 คนเป็น 15 คนตามข้อบังคับของการบินไทย ซึ่งอนุญาตให้มีกรรมการได้สูงสุด 15 คน จึงทำให้มีการเสนอรายชื่อมากขึ้น และต้องมีการคัดเลือกอย่างละเอียด และนี่คือรายชื่อของผู้ที่เสนอเข้าบอร์ดการบินไทยชุดใหม่ นายวราสุจริตกุล รองประธานกรรมการของบริษัทฟินันเซียเอ็กซ์จำกัด มหาชน และอดีตกรรมการการบินไทย นายวัชราตันตริยานนท์ อดีตบอร์ดการบินไทย ที่เคยเป็นประธานคณะกรรมการบริหารความเสี่ยง และเป็นกรรมการบริหาร กรรมการสรรหาและกำหนดค่าตอบแทน นางชริตาลีลายุทธ กรรมการอิสระ และประธานคณะกรรมการตรวจสอบ TMB ธนชาติอดีต ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทไทยสมายแอร์เวย์จำกัด นางชนัญญรักษ์เพชรรัตน์ กรรมการอิสระ และเป็นกรรมการในคณะกรรมการตรวจสอบ และกรรมการในคณะกรรมการกำกับเทคโนโลยีสารสนเทศ TMB ธนชาติ นายนนท์โภคทรัพย์ กรรมการบริหารของบริษัทโอสถสภาจำกัด มหาชน หรือ OSP นายพลากรหวังหลี กรรมการของบริษัทเอเชียเอวิเอชั่นจำกัด มหาชน และกรรมการของบริษัทไทยแอร์เอเชียจำกัด นายกิติศักดิ์ศรีประเสริฐ อดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัด มหาชน นายรัฐพล ภักดิ์ภูมิ ประธานกรรมการของบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด นายขจิตภูมิสุดศก ประธานกรรมการบริหารความเสี่ยง และเป็นกรรมการตรวจสอบ กรรมการสรรหาและกำหนดค่าตอบแทนกรรมการบรรษัทภิบาล และการพัฒนาด้านความยั่งยืน และกรรมการอิสระของบริษัทสตาร์เฟล็กจำกัด มหาชน ดร.วิรไทสันติประภพ อดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย นายรพีสุจริตกุล อดีตเลขาธิการของคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ กลต.นายปิยสวัสดิ์อมรนันท์ กรรมการการบินไทย นายจิโรสุกลรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร สนข.นายพิเชษฐ์คุณธรรมรักษ์ อธิบดีกรมการขนส่งทางราง นายชาญศิลป์ตรีนุชกร กรรมการการบินไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประชาคุณธรรมดี กรรมการเจ้าหนี้การบินไทย แต่ที่นี้มีเรื่องที่น่าสนใจอีกหนึ่งประการคือบอร์ดการบินไทยชุดปัจจุบันมีกรรมการ3คนที่หมดวาระและต้องมีการจับสลากออก1คนใน3คนนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและต้องมีการพิจารณาอย่างละเอียด เพื่อให้มีการเลือกตั้งบอร์ดการบินไทยชุดใหม่อย่างสมบูรณ์แบบจึงจะมีการจัดประชุมสามัญผู้ถือหุ้น AGM ในเดือนธันวาคมนี้เพื่อเสนอรายชื่อบอร์ดใหม่ให้ผู้ถือหุ้นพิจารณาอนุมัติ และนี่คือรายชื่อของบอร์ดการบินไทยชุดปัจจุบัน นายละวันแสงสนิทประธานบอร์ดปัจจุบัน ดร.กุลยาตันติตเมิด นายชาครีบำรุงวงศ์ พลตำรวจเอกทัชชัยปิตนีลบุตร นายณปกรณ์ธนสุวรรณเกษม นายยันยงเดชพิรัตน์นมงคล นายสำริดสำเนียง นายปิยสวัสดิ์อมรนันท์ นายชาญศิลป์ตรีนุชกร พลอากาศเอกอำนาจจีรมณีใหม่ นายชัยอิ่มสิริ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และนี่คือเรื่องที่น่าสนใจที่สุดคือการเลือกตั้งบอร์ดการบินไทยชุดใหม่นี้ จะมีผลกระทบต่อการบินไทยอย่างไร และวิธีการเพิ่มความเป็นมาของบริษัทอย่างไร ให้เป็นเหมาะสมกับสภาพปัจจุบัน ทำให้เกิดความสนใจและความตื่นเต้นให้กับผู้คนมากมาย คุณคิดอย่างไรกับการเลือกตั้งบอร์ดการบินไทยชุดใหม่นี้ คิดว่าจะมีผลกระทบต่อการบินไทยอย่างไร มีความคิดเห็นอะไรให้เพื่อนพูดคุยกันได้บ้างไหม